สนามเหย้าไทยลีก3ฤดูกาล 2565-2566 โซนภาคตะวันตก สนามที่ 1 เขาน้อยสเตเดียม เขาน้อยสเตเดียมตั้งอยู่ที่ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี เป็นรังเหย้าของสโมสรฟุตบอลกาญจนบุรีซิตี้ มีความจุประมาณ 800 ที่นั่ง สนามที่ 2 สนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เป็นรังเหย้าของสโมสรฟุตบอลกาญจนพัฒน์มีความจุประมาณ 800 ที่นั่ง สนามที่ 3 สนามกีฬาอำเภอหนองมะโมง สนามแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลหนองมะโมง อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท เป็นรังเหย้าของชัยนาท ยูไนเต็ด มีความจุทั้งสิ้น 1,000 ที่นั่ง สนามที่ 4 สนามกีฬากาญจนบุรี หรือสนามกีบบัว เป็นสนามที่ตั้งอยู่ที่ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เคยได้รับการปรับปรุงในปีพ.ศ. 2552 เพื่อใช้ในการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 25 ปัจจุบันสนามกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี เป็นรังเหย้าของสโมสรฟุตบอลดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี ในอดีตสนามแห่งนี้เคยใช้เป็นรังเหย้าของสโมสรฟุตบอล TOT สนามที่ 5 สนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสมุทรสาคร สนามแห่งนี้เป็นสนามกีฬาที่ตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตสมุทรสาคร อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ปัจจุบันใช้เป็นสนามเหย้าของสโมสรฟุตบอลทวีวัฒนาสมุทรสาครยูไนเต็ด มีความจุทั้งสิ้น 5,000 ที่นั่ง สนามที่ 6 สนามกีฬาราชคามสปอร์ตคลับบางไทร ตัวสนามจะตั้งอยู่ที่อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นรังเหย้าของสโมสรฟุตบอลมหาวิทยาลัยปทุมธานี มีความจุ 1,000 ที่นั่ง สนามที่ 7 สนามกีฬาพระราเมศวร เป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์ประจำจังหวัดลพบุรี เป็นสนามกีฬาระดับมาตรฐานแห่งหนึ่งที่ใช้ในการจัดการแข่งขันกีฬาระดับจังหวัดหรือระดับภูมิภาคหรือองค์กรต่างๆ และยังเป็นสวนสาธารณะสำหรับผู้พักผ่อนและออกกำลังกายของชาวลพบุรี สนามกีฬาแห่งนี้ตั้งอยู่บนถนนนารายณ์มหาราช ตำบลทะเลชุบศร อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ด้านหลังศาลากลางจังหวัดลพบุรี ซึ่งมีสนามต่างๆ ที่ใช้ในการจัดการแข่งขันกีฬาหลากหลายประเภท ปัจจุบันบริหารงานโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี เป็นรังเหย้าของสโมสรลพบุรีซิตี้ มีความจุทั้งสิ้น 5,500 ที่นั่ง สนามที่ 8 สนามกีฬากลางจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นสนามที่สามารถใช้ได้หลายประเภท ตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงคราม โดยปัจจุบันเป็นสนามเหย้าของสโมสรฟุตบอลจังหวัดสมุทรสงคราม โดยมีความจุประมาณ 6,000 ที่นั่ง สนามที่ 9 สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี เป็นสนามกีฬาในจังหวัดสระบุรี สนามแห่งนี้เคยเป็นสนามฟุตบอลสนามเหย้าของสโมสรฟุตบอลโอสถสภา M150 สระบุรี และสโมสรฟุตบอลจังหวัดสระบุรี ปัจจุบันเป็นรังเหย้าของสโมสรฟุตบอลสระบุรียูไนเต็ด มีความจุทั้งสิ้น 6,000 ที่นั่ง สนามที่ 10 สนามกีฬาเทศบาลเมืองหัวหิน ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองแก่ อำเภอเมืองหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นรังเหย้าของสโมสรฟุตบอลหัวหินซิตี้ มีความจุทั้งสิ้น 3,000 ที่นั่ง สนามที่ 11 สนามกีฬาว่องประชานุกูล สนามแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลแขวงบางไผ่ เขตบางไผ่ จังหวัดกรุงเทพมหานคร เป็นรังเหย้าของสโมสรฟุตบอลอัสสัมชัญ ยูไนเต็ด มีความจุทั้งสิ้น 1,200 ที่นั่ง ก็น่าแปลกใจนะครับ เพราะไทยลีกดิวิชั่น 3 เนี่ยมีโซนกรุงเทพและปริมณฑลอยู่แล้ว สนามแห่งนี้เนี่ยมาได้ไงนะครับ สนามที่ 12 สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง สนามแห่งนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง เป็นรังเหย้าของสโมสรฟุตบอลอ่างทอง มีความจุทั้งสิ้น 1,500 ที่นั่ง ค่าเฉลี่ยในลีกนี้คือ 4,150 ที่นั่ง